ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ In Garden Hut นะครับ
ข้าวอันเนี้ย
หนูไม่อยากกินกระเทียมอ่ะ
ข้าวผัดพริกแกงหมู
เดี๋ยวแม่เอาออกเลยแม่เอาให้
อันนี้ข้าวผัดปลาสลิดที่สั่ง
นาวาชื่อร้านอะไรนะ
สุขั้วและบางกอก
อะไร เออจำได้เลยนัชชาโดนเป็ดกัด
ไปสอง
มาไม่มาชายบอกว่าไม่มั่นใจ
มาเซอร์ไพรส์
ยังไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันว่าจะไปหรือเปล่า ตามปลาร้าเด็ก พริก2 เม็ด
แต่ว่าอร่อยเลยเพราะแม่ทำก็มีจอมกิน
หนูไม่กินที่ครัวแล้ว
เอากินทัวร์ แม่ก็ไม่กินนะแม่ต้องสั่งหนัก อร่อยอยู่ ปีกไก่ทอดทุกรู้ ไปนู่นน่ะ ตลาดเวิลด์
ยอดยอดยอดไว้
อืม
เมี่ยงหมูกรอบ
กินได้เป็นไงเนี่ย
อยู่นี่ครับหมูกรอบ แกงส้ม
เดี๋ยวเอาดอกไม้ออกเลยนะ
แกงส้มชะอม
ปลาสลิด
ท็อปปิ้งด้วยปลาสลิด
เอาถั่วมาตำนะเจ๊หอมถั่วมากชอบพี่กินสองจานถึงพี่ไม่กินน้ำตำนะ ถั่วไม่หอม
ตำถั่วเหรอ
หนูได้กินสองคำ
เป็นไงครับรสชาติ
นะเจ๊
เกลียดล่าหมดเลย
ได้ค่ะคล้ายๆเมี่ยงก็ยังเหลือแค่นั้นโอ้เมี่ยงยังสู้ไม่ได้บอกเลยเขาบอก
พริกแกงหมูนิ่มหมูนุ่ม
หมูนิ่ม
แกงหมูนุ่ม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ In Garden Hut นะครับ
อยู่ตรงไหนครับ
เป็นคาเฟ่อยู่แถวตลาดน้ำดอนหวาย นครปฐม
บรรยากาศเป็นไงครับ
นะครับบรรยากาศ
เหมือนสวน
ค่อนข้างร่มรื่นมาก โอ้เป็นเต็มไปด้วย garden จริงๆสมชื่อว่า garden เลยครับ
เหมือนป่าเลย
เหมือนป่าเลยครับป่าดงดิบเลยครับเนี่ยเดินเข้ามานึกว่ากลัวงูฉก เยอะต้นไม้ร่มรื่นดี บรรยากาศมีซุ้มรอบๆบ่อปลาเลย เราเดี๋ยวมาดูอาหารกันว่าจะอร่อยไหม
ใครเลี้ยวเท้าได้ปุ๋มเหรอ
เจ็ด
ของเจ๊อ๋อที่ไรเนี่ยเลี้ยวเท้าใช่
เดี๋ยวชอบกินอะไรแปลก
กินไม่ฉายแน่เลยเนี่ยมันกัน
กินอะไรไม่ปกติอยู่
ๆเออ
อ้าวก็ตอนถามเธอไม่สั่ง
ชากินชาลูก
ตอนไม่มีอะไรกิน
เธอไม่เคยสั่งอะไรเลย
อยากกิน
เอสเปรสโซ่ เย็น
ไม่มีเลย
ก็เป็นร้านน่ารักน่ารัก
อยู่หน้าวัด
เมนูอะไรอ้วน
กุ๊กกิ๊ก
อยู่ร้าน
ดูหน่อยดิ
โอ้ต้องมาบ่อยร้านเนี้ยเกด
อเมริกาโน่มะพร้าวนะ
ร้านนี้ต้องมาบ่อยแล้ว
อันนี้อเมริกาโน่มะพร้าวสด น้ำมะพร้าวน้ำหอม
ตึกขั้วนะบางกอก
เออ
เอ้ยจำได้ด้วยอ่ะน้าเจงจำไม่ได้เลย
จำแม่นเว้ย
ที่หาจิกแล้วน้ำตาร้องไห้ถ่ายหน่อยจ้ะ
ขอหยิบกินเลยนะ
เดียวดิ
ถือจานเลยถือจานเลย
ร้อน
นี่ที่ลูกเนี่ยข้าวอันเนี้ย
หนูไม่อยากกินกระเทียมอ่ะ
ข้าวผัดพริกแกงหมู
เดี๋ยวแม่เอาออกเลยแม่เอาให้
ครับหน้าตานะ
สวยเพลงมา
เดี๋ยวแฟนไม่หอมเจ็ด
หน้าตาดีอยู่อะ
จะทิ้งรอบเพลงรอบ
หน้าตา คนพูดนะครับดี
หน้าตาคนพูดหล่อ
ดีนะ มันเดี๋ยวมาดูรสชาติว่าเป็นไง
หล่อมากเลย
เรากินข้าวได้แล้วเนี่ยไก่ทอดมาแล้วน่ะ ช้อนมา
นาวาชื่อร้านอะไรนะ
ทุกขั้วและบางกอก
อะไร
เออไปอีกไหม
เออจำได้เลยนัชชาโดนเป็ดกัด
ไซส์สอง
โหมัน
ห่าน
ฮาน
ห่าน
เอามากินได้ไหม
ห่านมันดุมากพี่ฉาย
พอได้อยู่
เดี๋ยวชิมนี่อร่อยป่ะ
ก็เหมือน นะ
เหมือนพริกแกง
ช้อน
เหมือนพริกแกง
เอาช้อนแม่ชิมดิ เดี๋ยวอร่อยป่ะ
นัชชากินข้าวก่อน
แล้วคุณเตะออก
นั่นน่ะเขาเอาเรือไปแล้วบอก
กินข้าวเปล่าไปก่อนนะจ๊ะ
อืม
ให้ไปนู่นรอ
อร่อยออกใจ อืม
กว่าเขาจะ
หอม
เธอไปสั่ง
เอาเรือมาคืน
พริกแกง
ไก่อ่ะ
หมู
ที่ไหนล่ะ
เอาเราบอก
เมเจียเอ้ยเมเจียนะ
นี่ข้าวผัดปลาสลิดที่สั่ง
เดี๋ยวเจ็บพี่ฉายกินตรงนี้เลยเนี่ย
ปลาสลิดกรอบๆตามปลาร้าเด็ก
พวกปลาร้าขายนะเพลิน
พริก2 เม็ด
แต่ว่าอร่อยเลยเพราะแม่ทำก็ไม่จอมกิน
ผมไปกินที่ครัวแล้ว
เอากินทัวร์ แม่ก็ไม่กินนะแม่ต้องสั่งหนักให้
อืมอร่อยอยู่
อร่อยไหม
แล้วกดช่องมิสเตอร์บีแต่เจอโดเรมอน
แหมชอบ
อร่อยไหมไก่อ่ะ
อร่อยอ่ะปุ๋ม
ฮะเด็ก
อุ้ยได้เจอกับอะไรอ่ะ
ยับ
ไม่รู้ต้องถามพ่อ
แล้วไม่แหละ
ไก่กรอบนอกนุ่มในดิ
ไม่รู้
เค็มน้อยๆไม่เค็มเยอะ
ดูชื่อ
ที่มันออกเปรี้ยวน่าจะเอผักกาดดองได้ปะ
ครับ
อืม
เบลเยียม
เบลเยียมเหรอ
พี่แกเป็นกลับมาจานไม่กินกับข้าวแล้วพี่กินเนี่ย เจ็ดสั่งข้าวมาสองจานอย่างลูกพี่นะ จานหนึ่งครึ่งหนึ่ง
หอม หอมปลาสลิด
เออ มันน่ากินปุ๋มน่ากิน
ปลาสลิดกรอบ
ใช้จบหน่อย
ๆรสชาติดีอยู่
มือเปื้อนเยอะหน่อย
บีมเรายังไม่จบอีกเหรอ
ไปไม่ออกฉันด่วนเลย ไม่ได้นะ
ส้มตำสองอย่าง
ของอยากตำไทยอยากกิน
ตำไทยกับเมี่ยง
เออใครอยากกินส้มตำ
เออเนี่ยสั่งมาแล้วก็ไม่กิน
โทรศัพท์นะชา
ปลาก็อร่อย
ไม่เห็นกินเลยใครอยากกินเมื่อวาน สเต็กก็น่ากินไหมไก่
ไม่มีการแยกมา
ให้มาสามใบคุณแล้วก็เอ้าวางอะไรเนี่ยเดี๋ยวแวะซื้อไก่ดีกว่าจ้ะ ทอดให้เด็กกิน ปีกไก่ทอดทุกรู้ ไปนู่นน่ะ ตลาดเวิลด์
เสียยอดเสียยอดเสียยอดอร่อย
อืม
ดีไหมลูก
อร่อยป่ะ
น้องคะพี่ขอเท่าไหร่น่ะ
ครับครับ
จานมีอีกใบนะครบยังครบแล้วเออครบแล้วไม่ต้องแล้วโอเค ไว้ตรงนู้นค่ะ
นี่เสือ
อะไรอ่ะ ขนมจีนอ่ะ
ใช่
เมี่ยง
นี่ยังเอากิน
เมี่ยงปลาสลิด
เมี่ยงหมูกรอบ
วาง
เอ้ยเมี่ยงหมูกรอบ
เดี๋ยว
ใครสั่งอ่ะ
เนี่ยไง
อื้อหือ
มากินแจมเนี่ย
เรียกเมี่ยงหมูกรอบ
กินได้เป็นไงเนี่ย
อยู่นี่ครับหมูกรอบ
มา
แกงส้ม
เดี๋ยวเอาหน่อไม้ออกเลยนะ
แกงส้มชะอม
ปลาสลิด
ท็อปปิ้งด้วยปลาสลิด
เอาถั่วมาตำนะเจ๊หอมถั่วมากชอบชอบพี่กินสองจานถึงพี่ไปกินน้ำตำนะ ถั่วไม่หอม
ตำถั่วเหรอ
เอามาทั้งก้อนเลยเดี๋ยวมันตักแบ่ง
อ่า
อันนี้เมี่ยงนะคะ เมี่ยงหมูกรอบ เพิ่มไขมัน
สีใส่มันสวย
จามด้วยน้ำจิ้ม
อยู่ด้วยกันสองคำ
เป็นไงครับรสชาติ
นะเจ๊
เกลียดล่อหมดเลย
ไม่ได้ค่ะคล้ายๆเมี่ยง
ก็ยังเหลือเส้นไว้ให้
คล้ายๆแหนมเนือง
ส้มตำไทย
แต่หมูกรอบอร่อยนุ่ม
เพลงแหนมเนือง
ตำไทยอะเผ็ด
ลองชิมดูดิค่ะ
เนี่ยเหลือเส้นตั้งเยอะเราอะกินไม่หมดหรอก
อร่อย มาไม่มาชายบอกว่าไม่มั่นใจ
กลับมาเซอร์ไพรส์
ยังไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันว่าจะไปหรือเปล่า ตัดสินใจขับออกมาเลย
เดี๋ยวที่ไหนทำเมี่ยง กินทำได้ไม่มันอยู่คนเนี้ย
ถ้าพี่ชายไม่ทักมาก็ไม่มาแล้วจริงๆ
อยู่ที่โมเราอ่ะ อยู่ที่โมอ่ะ
เย็นๆงั้นน่าจะกลับ
ให้ทำเมี่ยงกินหน่อยแล้วโทรศัพท์ มีคนเลยเนี่ย
ค่ะ
หายากดีกว่าทาง คนเลยไหม ตามทำเมี่ยง โอ้ยนั่นไม่ได้แต่มันแดดสองวันเลย
แม่มันมีปลาดุกนะ
อ๋อตรงก็มีอันค่ะตรงก็มี โอ้เมี่ยงยังสู้นี้ไม่ได้บอกเลยเขาบอก
พริกแกงหมูนิ่มหมูนุ่ม
หมูนิ่ม
แกงหมูนุ่ม
นุ่มนิ่มไง
นิ่งๆให้เห็นหน้าหน่อย
น้ำตัวอย่างนี้
หนูทำแล้ว
อืม
พ่อมาปะ
แรงพ่อมาแรงโป เดี๋ยวเลี้ยวแล้วไม่แล้ว
มาชาเข้าป่า
ไม่เป็นไรเลย
มันรู้
มีปลาด้วยปลาเข็มในมุมน้ำก็มี อยากจับแมงมุมน้ำ
เอ้าพ่อมาแล้วเนี่ย
เร็วจัง
เออพ่อมาไว
มันเจ็บมาด้วยไหม
เจ็บไม่กล้าลง
มันอยู่ในมุมน้ำ
เจ็บแล้วนะไม่เจ็บ
ตัวเล็ก มาคนเดียวหลอนนะ มาตอนมืดทำไมพ่อไปไหนอ่ะ
พ่อพายวนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่เห็นเรือพ่อเลย
ไม่รู้ว่าขับเรือมาไม่เจอปลาเลย ข้างล่างอาจจะมีจระเข้นะ เว้ย กระบุ๋ม น้ำ ไม่น้ำมันเร็วมาก น้ำตัวไม่
ขูดไหมไม่ขูด
โอ้
ขูด
แมงมุมน้ำเยอะมาก
เหมือนต่อรังมันอยู่นี่อ่ะ
มันก็โดนน้ำตายอยู่
กำลังจะเข้าสู่ทางลาดชัน
ร้อนแล้วนะว่า
หืม
ร้อนปะ
ไม่
อยากลองไปทางนั้นทางอะไรอ่ะ
อันนั้นแคบเลย ไปได้ไหม น่าจะไม่มีทางตันแล้วป่ะ
เฮ้ย ปลาไหล
ไหนก็
ปลาไหลมันมุดเข้าไปใต้ดินอ่ะ
ใช่เปล่า
ใช่
ไม่มีหอยด้วย หอยสีสวยอ่ะ
หอยขม
ทางตันไปไม่ได้
ไปชนแล้ว